มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่เด็กๆ แม่อยากเล่นซ่อนแอบจังเลยอ่ะ
ต้อง ต้องเอานายอกกันก่อนนะ
ได้มา
เอานายอก
มา เด็กๆเรามาโอน้อยออกกัน
เอา
โอน้อยออก
นายอก
เฮ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า เฮ้ย พี่หมิง อันนี้มันเป็นของใครอะลูก แต่ทำไมเขามีนิ้วแค่
สี่
หนึ่งสองสามสี่นิ้วอะ
แต่ทำไมพวกเรามี พวกเรามีแค่คน
เรามีกันแค่สี่คนน่ะ แต่ทำไม นี่พี่หมิงดูสิเอ้ยอันนี้มันมาจากไหนเนี่ย
จะลองจับรู้ไหม แม่แล้วหัวเขียวเขียวๆอะไรข้างหลังอ่ะ
พี่หมิง ใครอ่ะ เฮ้ย พี่หมิง อันนี้มันมนุษย์ต่างดาว
วายบูรพา
พี่หมิงแล้วเขามาจากไหนเนี่ย
วายบูรพา
ไม่เขามาจากไหนหล่นมาจากบนฟ้า
อ๋อไอ้ยข้าเจ็บขาข้าตกลงมา
โอ้ยตายแล้วพี่หมิง ตายแล้วบุรพาเจ็บขาเราต้องเอาเขานอนแล้วลูก
แพ้ทุก
โอ้ยเบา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 ๆโอ้ทำฉันเบาเบา
บ้าบ้า บุรพาบอกว่าเบาๆเบาๆเอาในเราเราต้องหาอะไรมาช่วยบุรพาแล้วนะ
ๆโอ้ช่วยฉันหน่อยโอ้ฉันเจ็บตรงนี้
เฮ้ย
โอเคเจ็บ
นี่ ฉันเจ็บตรงโอ้อย่าทับฉันเอ้ยนี่ฉันเจ็บตรงนี้ โอ้ยช่วยฉันหน่อย
เฮ้ยพี่หมิงแล้วแล้วแล้ว
พยาบาลน้องๆห้องของพยาบาล
เอ๊ะ แล้วใครจะเป็นคุณหมอเนี่ย ต้องมาตรวจบุรพาก่อนนะ
หนู ลูก
โอเคไม่ต้องไปหา
โอ้ยเธอ อย่าทับขาฉัน โอ้ยเธอลุกเลย ทับขาฉันทำไม โอ้ยเนาะโอ้ยฉันอยากจะร้องไห้ นี่ฉันมาให้เธอช่วยนะเนี่ย โอ้ยปวดหัวจริง ๆ เลย ฉันจะนั่งดีกว่า
ช่วยแขวนไม่หมิงเอาไป
โอ้ยคอจะหักโอ้ยเธอ โอ้ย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 ประคองคอฉันหน่อยสิ หัวฉันใหญ
อ้า
่
ไม่ไม่ให้
อืม
ไม่ให้ไม่ให้ลุก
เอาฉันนั่งดีๆหน่อยเธอ
ไม่ให้ลุก
นี่เธอชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยฮะ
แม่จ๋า โอ้ยว้ายเจ็บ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 
อ๋อนี่เธอ เธอ เธอชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
มิงมิง
เธอชื่ออะไรเธอ เธอชื่ออะไร
มิงมิง
หมิงหมิง แล้วเธอล่ะชื่ออะไรเธอ
โยก
หยกแล้วเธอ เธอชื่ออะไรเนี่ย
ตึงจึง
จึงจึง เธอชื่ออะไรนะ
หนึ่ง
ตันโยงโอ้โห
เฮ้ยพี่หมิง แม่ได้ยามาแล้วอ่ะพี่หมิง
โอ้ยามาแล้ว โอ้ยามา ยามา ยามา
ฉันไม่กินยา
เอ้าเธอ นี่เธอเป็นใครนะ เมื่อกี้เธอชื่ออะไรนะ
ไม่
อ๋อ มิงมิงโอ้โหช่องดัง ๆนะเหรอเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวฉัน เธอต้องประคองฉันนั่งก่อนนะ ตอนนี้ฉันยกหัวไม่ขึ้นนะตอนเนี้ย โอ้ยปวดหัวหน้าดูเลย
พี่หมิงต้องช่วยบุรพาแล้วเนี่ย แม่ได้ยามา พี่หมิงต้องเอายาให้บุรพา
โอ้ ยเธอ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 ค้ำหัวเข่าฉัน โอ้ย
ไม่ได้ครับ
เธอเนี่ยนะซุ่มซ่ามจริง
เอาพี่หมิง
ๆ เลย
ป้อนยาบุรพาเลย
อุ้ยเธอ นี่บ้านเธอใช้สลิงเหรอเนี่ย
ใช่
บ้านฉันไม่ได้ใช้นะ
บ้านเธอใช้อะไร
บ้านฉันน่ะ
ใช่ครับ
ใช้ขันนะทำไมเธอรู้ล่ะ มิงมิงบ้านฉันน่ะใช้ขันนะ
บูรพา
เออบุรพา ฉันนี่แหละบุรพา โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย เอาเขาออก ทับเขาฉัน เอาถ้าสรุปว่าฉันเจ็บข้างไหนนี่
ตอนนู้น
เอาเลย
บุรพาหายแล้วป้าบุรพาหายแล้ว
อุ้ยต้อง
เขา
เพราะว่าบุรพา
เหรอ
บอกว่าเรา
กินยาไปแล้วไง
อุ้ยจริงเหรอแม่
เราต้องตรวจ
ใช่
อุ้ย
ดู เราต้องตรวจดู
บุรพาหายแล้ว
เหรอเอา เอาหายแล้วยังไงเราจะไม่ดามเขาเหรอ ต้องดามเขานะ
เราต้องตรวจตรวจขา
ไม่ต้องหาไม้ดามแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ยต้อง
โอ้ยไม่ต้องดามแล้วขา
ตรวจขาตรวจขา
โอ้ย ขาไม่ต้องดามแล้ว นี่ดามคอฉันนี่ตอนนี้โดนทับโดนจับคอใหญ่เลยนี่ดูสิโอ้โอ้เจ็บโอ้ยเบาๆเธอเบาๆโอ้ยทำไมเด็กนี่มันวุ่นวายจังเลย เด็กๆเนี่ย
ตรวจ
ตรวจแล้วเอาตรวจใครจะเป็นคุณหมอเนี่ยเฮ้ยพี่หมิงจะเป็นคุณหมอเหรอลูกเฮ้ยได้เลย เป็นคุณหมอตรวจบุรพานะบุรพาเลยบุรพาจะแย่อยู่แล้ว อย่าไปจับคอบุรพาแรงสิลูก
ไม่อีกแล้ววันนี้เหรอนี่เป็นคุณหมอหรือเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมต้องใส่แว่นดำด้วยเนี่ย ฮะเอาตรวจบุรพาหน่อยสิว่าตอนนี้บุรพาเป็นยังไงบ้าง
จะพาจด
เนี่ย แม่เห็นบุรพา แม่เห็นหัวบุรพาแล้วอ่ะแม่สงสารบุรพาจังเลยอ่ะ
ใช่คุณพ่อหัว
หัวอะไร
หัวใจก็ปกติดีนะ
อ้าว
ใช
เอ้ย ไม่ใช่ไอ้ตรวจบูรพาลูก
่
ไม่ใช่ตรวจพี่โย
ไม่ใช่ตรวจพี่โยก โอ้ตายแล้ว
ได้แล้วโอ้ยตุยเลย
โอ้ยตุยแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ เสียงหัวใจเขาเต้นไหมคะ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณหมอ ได้ยินยังไงหัวใจไม่ได้อยู่ตรงกลางหน้าอก หัวใจอยู่ข้างนี้
ใจดำยังไงลูก
หัวใจฉันอยู่ข้างนี้ นี่ข้างนี้
ไหน
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นอยู่นะ
เขาเขาดีขึ้นเขาแล้วทีนี้ หัวใจเขาแบบตุ๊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 บเป็นจังหวะไหมคะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ เอ้า หัวใจเขาไม่ได้เต้นเป็นจังหวะเหรอคะ
เป็น
เต้นเหรอคะ
เขาเต้นยังไงอ่ะ
เขาเต้นแบบนี้ไหมคะ
จ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบของแท้
แบบนี้ไหมจับของแท้อะ อ้าวไม่ใช่ละ
หัวใจเขาเต้นแบบนี้เหรอ แปลกแล้ว เอ้า
เอาทำไมทำไมหัวหัวพาหัวแบนจัง
แย่แล้วล่ะสิ อะไรนะ
หัวหัวพาหัวแบนจัง
เอานี่เธอไม่รู้เหรอว่าอยู่นอกโลกน่ะ มันแรงกดอากาศมันต่ำมากเลยนะโยก ฉันเลยหูต้องแบนไง ถ้าหูเหมือนพวกเธอ หูฉันก็แตกแล้วใช่
ขา แล้วแล้วทำไมทำไมขาเล็กจัง
ฉันเหรอ ส่วนมากฉันไม่ได้เดินไง เพราะฉันไม่ได้เดินไม่ได้ออกกำลังกายขาฉันมันเลยรีบ
ทำไมไม่ไม่ได้เลยขาสั้นที
ใช่ เพราะส่วนมากฉันนั่งยานเอา แล้วก็ห่อเอา
แล้วทำไมหัวถึงโดน
เพราะว่าฉันน่ะ กินชูรสเยอะ ฉันน่ะกินชูรสเยอะ รู้หรือเปล่า
แล้วทำไม
จำไว้นะเด็กๆอย่ากินชูรสเยอะเหมือนฉันนะ
แล้วทำไมหัวถึงปุ่งจัง
หัวฉันเหรอ ฉันฉลาดไงเธอ หัวฉันเลยใหญ่ขนาดเนี้ยเห็นไหมเนี่ย มันสมองฉันเนี่ย
แล้วทำไมหัว หัวปูจัง แล้วแล้วไปตามตอนนั้น
สมองฉันเยอะ
ไปตามเสามาเหรอ
สมองฉันเยอะนี่แหละ เพราะฉันชอบคุยกับพวกเธอนี่แหละ
เอาแล้วสรุปว่าบุรพาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยเหรอ ฮะ
อะไรนะแม่
สรุปว่าบุรพาไม่ได้เป็นอะไรแล้วเหรอป๊า
บุรพาขาน่าจะหายแล้วแหละ แต่ตอนเนี้ยบุรพาเนี่ยน่าจะปวดหัวกับเด็กๆมากกว่าละตอนเนี้ย
โอ้ใช่แม่ก็ว่าเด็กทั้งสามคนน่ะ
เออ ใช่ แต่ดูเหมือนว่าบุรพาอยากกลับแล้วนะบุรพากลัวตุยจริงๆอ่ะดูสิ
พี่หมี
เด็กๆไม่ยอมปล่อยบุรพาแล้วอุ้ยเบาๆสิคุณหมอเบาๆอย่าทำฉันแรงวะเอาฉันกลับบ้านเถอะฉันอยากกลับบ้านแล้วโอ้ยพี่หมิงป๊าป๊าว่า ต้องเอาเขากลับบ้านแล้วไม่งั้นเขาตุยจริงแน่เลยพี่หมิงรู้เขาบ่นใหญ่แล้วอุ้ยส่งบุรพากลับบ้านเลย
ยืนดีๆยืนดีๆ